สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีพลังนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มากับมุมดีๆนะคะ วิวสวนนะคะ สบายๆค่ะนะคะ สวนเป็ดสวนหมีนะคะ ไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะ มาอยู่กับบรรยากาศ outdoor เพราะว่าวันนี้อากาศดีเนาะ เราก็รู้สึกถึงความเป็นหน้าร้อนนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็เลยมาทักกันเบาๆในยามเช้าค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆเนาะ ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะนึกถึงสามสิ่งที่คุณต้องรู้ใช้ชีวิตมีสุขแล้วก็สำเร็จง่ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแบ่งปันนะคะในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก การแบ่งปันในเรื่องของจิตวิทยา การแบ่งปันในเรื่องของศิลปะการใช้ชีวิตนะคะ ว่าจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยให้มีความสุขแล้วก็สดใสอยู่ตลอดเวลาเนาะ อย่างวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็กว่าจะได้ฤกษ์ได้ยาม เอ๊ะวันนี้มา outdoor ดีกว่า บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลย แล้วก็อุณหภูมิที่เคยหนาวเนี่ยก็เริ่มอุ่น <laughs> อุ่นจนร้อนเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะใครอยู่จังหวัดอะไรประเทศอะไรนะคะทำอะไรกันอยู่อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะคะแบ่งปันให้อาจารย์เปิ้ลทราบได้นะคะ โดยการเขียนข้อความขึ้นมาค่ะ ขอบคุณการแชร์ไลฟ์ real time ค่ะ ขอบคุณพลังงานความรัก ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการแบ่งปันค่ะ ใครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เขียนสิบเรื่องโชคดีที่คุณอยากให้เกิดขึ้นค่ะสิบเรื่องโชคดีที่คุณอยากให้เกิดขึ้นค่ะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อยากให้อะไรเกิดขึ้นบ้าง เขียนขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงการฝังโปรแกรมจิตใต้สำนึกลงไปนะคะ อย่างที่บอกว่าหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลค่ะ ที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด See First เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ ที่ไลฟ์ทุกวันยามเช้าเลยนะ เป็นการสื่อสารกันง่ายๆ เพื่อให้เข้าถึงพลังงานที่มีในตัวเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องซับซ้อน คิดว่าชีวิตเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยที่เราจะสามารถมีได้ แต่จริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่าย สบายๆ กับเรื่องอะไรก็ได้ ขอให้เราเนี่ยอย่าปิดกั้นก็พอนะคะอาเขียนเลยค่ะนะคะสิบเรื่องโชคดีที่คุณอยากให้เกิดขึ้นค่ะ ใครเขียนไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลชี้นำแล้วกันนะคะ ฉันหาเงินเก่งค่ะ ฉันหาเงินเก่งค่ะ เงินทองเป็นของหาง่าย เงินทองเป็นของหาง่าย เศรษฐกิจชีวิตฉันดี เศรษฐกิจชีวิตฉันดีนะคะ แล้วก็เรามีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนไม่มีเวลานับ เรามีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เรามีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เห็นคลิปสั้นของอาจารย์เปิ้ลแล้วนะ ก็อย่าลืมแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปนะคะ ที่สำคัญที่สุดเพื่อไม่ให้พลาดนะคะคลิปดีๆ รวมถึงไลฟ์ดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามที่เพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาวิเศษผากุลนะคะ รวมถึงติดตามอาจารย์เปิ้ลทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok นะคะ ไอ จี นะคะ ก็ติดตามกันทุกที่เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้ง ไอ จี ก็ไลฟ์ได้แล้วนะคะ YouTube ก็ไลฟ์ได้แล้ว เอ๊ะ TikTok ก็มีคลิปเนาะ แต่มันไม่ใช่คลิปไลฟ์ใช่ไหมอ่า เป็นคลิปสั้นๆได้แล้วนะคะ เวลาที่สถานีใดสถานีหนึ่งเนี่ยเกิดความขัดข้องเนี่ยก็สามารถเปิดอีกที่หนึ่งเนี่ยขึ้นมาได้นะคะ ก็รู้สึกถึงพลังงานของหน้าร้อนนะคะแหมพอคลายหนาวไปปุ๊บร้อนเลยอบอุ่นนะคะ อย่างที่บอกประเทศไทยก็มีสามฤดูนะคะ ร้อนร้อนมากร้อนที่สุด เมื่อวานนี้ก็มีรุ่นพี่เขาไปเที่ยวที่ไหนนะ ที่หาดขยาย ระนองมันชื่อหาดอะไรอะที่มันสวยๆอะค่ะนะคะอ่าดีค่ะ เขียนมาค่ะดีมากค่ะ ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลยใช่ค่ะ เราเราจะต้องเห็น ภาพความสำเร็จนะเราต้องเห็นภาพความสำเร็จเราต้องเห็นภาพที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะคะสามสิ่งคุณต้องรู้ใช้ชีวิตมีสุขสำเร็จง่ายหนึ่งอารมณ์ดีสองโฟกัสชีวิตก้าวหน้าสามปัจจุบันดีที่สุดนะคะทำยังไงปัจจุบันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะทำยังไงชีวิตเราจะดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงป้อนโปรแกรมโฟกัสนะคะสิ่งที่เราต้องการให้มากที่สุดเราถึงจะรู้ว่าเราต้องการอะไรเพราะว่าคนทั่วไปแล้วนะไม่ค่อยทราบความต้องการของตัวเองไม่ค่อยรู้ความต้องการของตัวเองนะคะพอเราไม่ทราบพอเราไม่รู้ความต้องการของตัวเองเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีภาพความสำเร็จที่ไม่ชัดเจนเหมือนอย่างที่อาจารย์เปิ้ลได้บอกในคลิปสั้นนะไม่ว่าจะเป็นคลิปมีเงินเพิ่มขึ้น มีเงินใช้ตลอดชีวิตทำอย่างนี้มีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันที่อาจารย์เปิ้ลทำคอนเทนต์มาสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยคือคนพูดลบคนคิดลบคนทำลบเนี่ยเขาจะมีภาพความล้มเหลวในตัวเขาอยู่ตลอดเวลาและเขาจะชอบชักชวนคนอื่นเนี่ยให้มีภาพความล้มเหลวตาม คลิปที่อาจารย์เปิ้ลทำไปเนาะมันค่อนข้างไวรัลแล้วก็มีคนแชร์เยอะมากมีคนมาเขียนว่าแล้วคนอื่นเขาจะไม่ว่าเราเหรอคะ อาจารย์เปิ้ลเลยเขียนไปไม่รู้กวนตีนหรือเปล่าอาจารย์เปิ้ลเขียนว่าการแคร์คนอื่นมากเกินไปคือความใส่ใจที่ไร้สาระค่ะ ถ้าบังเอิญว่าคนนั้นเนี่ยเขาถ้าเราบอกว่าเออเรามีเงินนะเราชีวิตที่ดีนะแล้วคนอื่นเขาจะไม่ว่าเหรอคะต้องถามหน่อยว่าคนอื่นที่ว่าคุณถ้าเกิดว่าเขาโอนเงินให้คุณหนึ่งล้าน คุณต้องกลัวเขาว่าค่ะเพราะคุณต้องแคร์เขาคุณให้เงินเขาแต่ว่าถ้าคนอื่นที่เขาว่าคุณเขาไม่ได้ให้ทำให้คุณมีหน้ามีตามีเกียรติมีชื่อเสียงมีศักดิ์ศรีเลย แล้วถ้าคนอื่นที่เขาว่าคุณ ก็ไม่เคยให้เงินสดกันฟรีๆสักแสนสองแสนเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นที่เขาว่าคุณไม่เคยทำให้คุณมีความสุขในชีวิตเลย ถ้าคนอื่นที่ว่าคุณไม่ได้ว่ามีพระคุณบุญคุณบุญโนอะไรกับคุณเลยอย่างเงี้ย ต้องถามตัวเองนะคะว่า คุณกำลังเอาใจใส่กับมนุษย์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเลย คุณเก็ตไหมว่าคนในโลกใบนี้มันติด มันติดกับคำของคนว่าคนอื่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะซึ่งตรงนี้อาจารย์เปิ้ลรู้สึกว่าเรายังต้องช่วยกันแชร์แชร์คลิปแชร์ไลฟ์สดรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือเราต้องล้างสมองของเรา นะอ่าฝากไว้คำนึงค่ะการแคร์คนอื่นมากเกินไปคือความใส่ใจที่ไร้สาระค่ะเขียนค่ะการแคร์คนอื่นมากเกินไปคือความใส่ใจที่ไร้สาระค่ะชีวิตอาจารย์เปิ้ลนะคะเคยไม่มีอะไรเลยจากการที่แคร์คนอื่นมากเกินไปถ้าคนที่ว่าคุณบ้าหรือเปล่ามาพลังจิตใต้สำนึกบ้าหรือเปล่าขายของอันนี้บ้าหรือเปล่าเป็นพวกบ้าขายของเป็นพวกบ้าโลกสวยเป็นพวกบ้านู่นบ้านี่คุณต้องถามว่าคนที่เขาว่าคุณน่ะเขาได้เขาได้โอนเงินให้คุณสักล้านหนึ่งไหมใช้เล่นๆอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นคนที่โอนเงินให้คุณใช้เฉยๆแบบไม่ไม่เอาเงินคุณคืนแล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขเนี่ยเป็นคนมีพระคุณแบบโอ้โหเหลือล้นเท่าเออโอเคค่อยแคร์ส่วนใหญ่แล้วคุณจะแคร์คนที่แม่งไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเลยอ่ะ ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าทำทำไมอ่ะ ทนทำไม ฟังทำไมแคร์ทำไมคะไม่ต้องแคร์ค่ะการแคร์คนอื่นมากเกินไปคือความใส่ใจที่ไร้สาระถ้าวันนี้คุณจะลุกขึ้นมาไลฟ์สด ถ้าวันนี้คุณจะลุกขึ้นมาทำเพจถ้าวันนี้คุณจะลุกขึ้นมาขายอะไรสักอย่างที่คุณมีความรักในในสินค้านั้นถ้าวันนี้คุณจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าวันนี้คุณจะลุกขึ้นมามีพลังจิตใต้สำนึกแล้วก็รู้เรื่องของการขายรู้เรื่องของจิตวิทยาเรื่องของการอ่านคนหรือว่าจะมาเรียนรู้อะไรสักอย่างหรือว่าฝึกที่จะคิดพูดทำดีๆกับตัวเองคุณยังอายคนอื่นน่ะนะคะไม่ได้ค่ะคุณต้องเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองให้ดีว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนของการใช้ชีวิตถ้าคุณการต้องการการเปลี่ยนแปลงมาก คุณก็รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนั้นเลยว่าถามตัวเองว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต่อวันเนี่ยไม่เอาเมื่อวานนะบอกว่าเฮ้ยเมื่อวานเปลี่ยนแปลงไปแล้วเงี้ยไม่เอาเมื่อวานนะคะ เอาวันนี้เอาวันนี้ค่ะเมื่อวานจบแล้วนะเอาวันนี้คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงของชีวิตแค่ไหน ถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมากคุณต้องเริ่มแล้วค่ะคุณต้องเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วเราจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ละ อ่านะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่ได้เข้าทอล์กโชว์ปีสองซีซั่นสองนะคะชื่อว่าตอนรวยโค้งสุดท้ายนะคะหรือว่า ไปเปิดตลาดเศรษฐีเนี่ยคือ สองจุดหนึ่ง นะคะตอนนี้ สองจุดสอง นะใครยังไม่ได้เข้าทอล์กโชว์ปีสองซีซั่นหนึ่งนะคะ เขียนมาว่าสนใจรวยโค้งสุดท้ายสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นทอล์กโชว์การกุศลนะคะซึ่งจะ on air เนี่ยในอีกห้าวันนี้แล้ววันนี้วันที่สี่ใช่ไหมคะ on air วันที่เก้ามีนาคมค่ะก็สังเกตดูว่ามีพี่น้องหลายท่านเนี่ยทยอยลงทะเบียนมาแล้วนะคะยังไงเข้าไปรอกันในกลุ่มเลยนะคะสี่ชั่วโมงเต็มๆค่ะสำหรับสามชั่วโมงเต็มๆกับสี่วิทยากรจริงๆก็สี่ชั่วโมงได้อะเพราะว่าอาจารย์ปูชอบพูดเกินเลยเนาะเราก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กไอ้ที่เตรียมมาชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นการแถมให้นะยิ่งใครที่ได้เข้าเอ่อเปิดตลาดเศรษฐีสี่เก้าเก้าเนี่ยใครไม่ได้เข้าเนี่ยพลาดมากรีบเข้านะเป็นทอล์กโชว์มีด้วยกันน่าจะสี่ชั่วโมงครึ่งอ่ะเกือบห้าชั่วโมงค่ะ เกือบห้าชั่วโมงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเองรีบเข้านะคะเดี๋ยวจะหมดเขตก่อนนะ ชื่อว่าตอน เปิดตลาดเศรษฐี แล้วก็มีทอล์กโชว์ของเดือนนี้เดือนมีนาคมชื่อว่าตอน เอ่อรวยติด speed นะคะโค้งสุดท้ายใครที่ต้องการ up level โค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยอ่าลงทะเบียนมาที่สี่เก้าเก้านะคะทีนี้ เปิดตลาดเศรษฐีสี่เก้าเก้าทำไมคุณต้องเข้าของเดือนที่แล้วเนาะเป็นทอล์กโชว์เดือนกุมภาพันธ์คือแต่ละคนเนี่ยเราอยู่ในโลกของเศรษฐกิจ ที่ดี แต่ว่าเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยจะดีมากหรือว่าดีน้อยอาจารย์เปิ้ลไม่รู้นะคะทีนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าเวลาที่เราอ่ะจะทำธุรกิจอะไรเวลาที่เราจะขายอะไรที่จะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยมันมักจะมีคนพูดว่าไม่มีคนซื้อหรอก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้คนไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้ใครๆก็ไม่มีเงินกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขายอะไรหรือไม่ขายอะไรอาจารย์เปิ้ลว่ามันสำคัญมากค่ะที่คุณจะต้องผูกขาดตลาดบน คุณต้องขึ้นตลาดบนค่ะ มันมันสำคัญจริงๆคือคุณต้องขึ้นตลาดบนน่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจคุณยังติดอยู่ที่ตลาดล่างคุณจะมีความคิดมากมายที่เป็น mindset ลักษณะความจนเนี่ยอย่างที่อาจารย์เปิ้ลเนี่ยยกตัวอย่างให้คุณฟังเกิดขึ้นเรื่อยๆทำให้คุณไปตัดบททุกอย่างหมดเลยทำให้คุณไปปิดโอกาสตัวเองที่จะเจอลูกค้าใหม่ๆเจอโอกาสใหม่ๆเจองานใหม่ๆเพราะว่าคุณอยู่ในตลาดล่างคุณไม่ได้อยู่ตลาดบน คุณชอบไปคิดแทนคนอื่นเพราะว่าขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ไม่มีเงินซื้ออำนาจการขายไม่มีอาจารย์เปิ้ลอยากจะบอกเลยว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องตัดสินใจ ตัดสินใจว่าตัวเราต้องการอะไร ตัวเราต้องการชีวิตแบบไหนตัวเราคืออะไรคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ในคอร์สการขายของอาจารย์เปิ้ลนะคะจะมีอยู่บทหนึ่งชื่อว่าผูกขาดตลาดบนมันจะเป็นการให้ความมั่นใจกับสำหรับเซลล์มากแล้วก็เป็นการให้ให้ความมั่นใจกับพ่อค้าแม่ค้ามากรวมถึงให้การมั่นใจทุกคนต้องเรียนค่ะเพราะโลกใบนี้คือโลกแห่งการขาย มันจะมีทั้งจิตวิทยาพลังจิตใต้สำนึกมีคนมาถามว่ามันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคืออาจารย์เปิ้ลน่ะ เคยเปิดเผยบทเรียนไปเลยค่ะว่าบทที่หนึ่งถึงสามสิบคืออะไรแล้วปรากฏว่ามันเหมือนเป็นความลับของของคอร์สอะค่ะ อาจารย์เปิ้ลเลยไม่ได้ให้รายละเอียดอาจารย์เปิ้ลจะให้รายละเอียดเฉพาะคนที่สนใจจริงๆ เช่นแบบเออตัดสินใจแล้วจะเรียนอย่างเงี้ยอาจารย์เปิ้ลถึงจะให้รายละเอียดนะคะคนไหนที่ไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจที่จะเรียนเนี่ยแล้วมาถามว่าเนื้อหาเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์เปิ้ลบอกคุณก็หมายความว่าอาจารย์เปิ้ลกำลังสอนคุณนอกคอร์สอยู่แล้วมันพรีเมียมจริงๆอาจารย์เปิ้ลขอสงวนสำหรับคนที่เข้าเรียนเท่านั้นนะคะที่จะได้เห็นเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกเดิมเนี่ยในกลุ่มคอร์สเคล็ดลับขายเก่งคือโชคดีมากอาจารย์เปิ้ลจัดแพ็กเกจให้ใหม่ให้ให้คู่ควรกับตลาดที่กำลังเกิดขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สเคล็ดลับขายเก่งที่มันวางอยู่ขณะนี้ไม่ใช่คอร์สเก่านะคะเป็นคอร์สที่อาจารย์เปิ้ลทำใหม่เป็นการ renovate คอร์สมีทั้งหมดสามสิบบทด้วยกันส่วนพี่น้องท่านไหนนะคะอยากจะสนับสนุนทุนการศึกษาในการผลิตงานอย่างเงี้ยอาจารย์เปิ้ลก็ให้เลขบัญชีการศึกษาไว้ในกลุ่มแล้วนะคะและคุณทุกคนจะต้องเรียนเพราะอะไรเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้ของการตลาดหมดเลยแล้วคนอื่นเป็นคนครอบงำเราครอบงำการตลาดเราว่าเราควรจะซื้ออะไรไม่ควรซื้ออะไรเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะคะก็ฝากไว้นิดนึงเนาะสำหรับวันนี้นะคะใครที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์เปิ้ลขอบคุณการแชร์ห้าสิบล้านนะคะเขียนสิบเรื่องโชคดีที่คุณอยากให้เกิดขึ้นนะคะอ่าสามสิ่งคุณต้องรู้ใช้ชีวิตมีสุขสำเร็จง่ายข้อที่หนึ่งค่ะคุณจะต้องรู้สึกอารมณ์ดีไม่ว่าจะร่างกายจะเป็นยังไงจิตใจจะเป็นยังไงนะคะเราจะต้องรู้สึกอารมณ์ดีเพราะว่าอารมณ์ดีมันเป็นอารมณ์ที่ไปดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกคนที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกเพียงแค่เขาอารมณ์ดี เพียงแค่เขายิ้มอ่าเพียงแค่เขาหัวเราะเขากำลังสร้างคลื่น vibration สั่นสะเทือนให้เกิดสภาวะของความโชคดีและดึงดูดเงินเข้ามาค่ะ ตอนนี้นะคะในรายการ Live อาจารย์เปิ้ลใครกดแชร์แล้วให้เขียนว่ายินดีรับเงินสดห้าล้านนะคะคนไหนยิ้มแล้วให้เขียนว่ายิ้มคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะคะคนไหนหัวเราะแล้วนะคะบอกว่าหัวเราะสองร้อยคะแนนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการปลุกกระตุ้นออร่าแห่งความสุขออร่าแห่งความโชคดีการยิ้มการหัวเราะเนี่ยอาจารย์เปิ้ลถือว่าเป็นพื้นฐานเลยค่ะเป็นพื้นฐานของตรงนี้เลยนะคะว่าเออเราต้องการอะไรในชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นโฟกัสค่ะอ่ายิ้มแล้วร้อยคะแนนค่ะ อ่าใครหัวเราะแล้วให้สองร้อยคะแนนนะคะเพราะว่าการยิ้มการหัวเราะนะคะมันจะเป็นอ่าเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยนะคะเอ่อสร้างพลังงานที่ดีสร้างออร่าที่ดีในชีวิตค่ะแล้วเป็นการเบิกเงินด้วยถ้าวันนี้คุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสียตัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายคุณรู้เลยค่ะว่าคุณโชคไม่ดีละ เออโชคไม่ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ลุยเดินหน้าต่อไปค่ะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ทำสิ่งที่มันใช่ทำสิ่งที่มันยอดเยี่ยมเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีความสุขนะคะแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถตัดสินใจมีอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ในแบบที่เราต้องการนะคะใช้ชีวิตให้ให้ดีที่สุดนะคะไม่ติดค้างนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็อาจารย์เปิ้ลก็จะมาไลฟ์สั้นๆนะคะเพราะว่าเอ่ออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะมาไลฟ์ outdoor บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าสองค่ะโฟกัสชีวิตก้าวหน้านะคะเราต้องโฟกัสชีวิตที่มันก้าวหน้าเช่นเราพูดถึงเอ่ออนาคตของเราที่มันจะมีบางคนเนี่ยบอกเราว่าเอ่อชีวิตที่มันก้าวหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าเราพูดถึงเรื่องเงินเข้าหรือว่าเราพูดถึงอะไรดีๆอย่างเงี้ย เขาเขาจะรู้สึกว่า เอ่อเหมือนกับว่าเราเพ้อเจ้อเหมือนกับว่าเราพูดสิ่งที่มันเลื่อนลอยไม่มีความจริงคุณเคยได้ยินไหมคะว่าแฟนเราสามีภรรยาเราอ่ะมักจะพูดบอกกับเราว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างนะเคยได้ยินไหม อ่าไหนใครเคยโดนพูดอย่างนี้ให้เขียนว่าเคยโดนพูดอย่างนี้ค่ะเขียนว่าเคยค่ะ เออคือบอกว่าเอ้ยอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างนะทีนี้อาจารย์เปิ้ลจะบอกว่าโฟกัสชีวิตก้าวหน้าคือการอยู่ในโลกของพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยจิตสำนึกมันมีพลัง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จิตใต้สำนึกมันมีพลัง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เวลาที่คุณบอกว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างนะอาจารย์เปิ้ลไม่เถียงค่ะเพราะคุณกำลังใช้ชีวิตจริงๆของคุณอยู่แต่ว่าคุณอยู่ในโลกความจริงของคุณน่ะคุณอยู่ในโลกความจริงแบบไหน แบบไหนคะ อ่ามีคนเคยเยอะเลยคุณนวพรนะคะพี่มัธยานะคะบอกอยู่ในโลกความจริงบ้างสิ ทีนี้ถามหน่อยว่าโลกความเป็นจริงคือโลกความเป็นจริงแบบไหน เออโลกความเป็นจริงคือโลกความเป็นจริงแบบไหน เช่นโลกความเป็นจริงคือไม่มีเงินเข้า จนลำบากไม่ต้องพยายามทำอะไรห้ามคิดบวกห้ามมีความสุข นี่คือโลกความเป็นจริงเหรอ หรือว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงแบบที่เรากำลังเลือกคือเชื่อว่าเรามีเงินเชื่อว่าเราเป็นคนโชคดีเชื่อว่าเราจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นชีวิตคุณคิดดูนะว่าการอยู่ในโลกความจริงไม่ว่าใครจะนิยามว่าไอ้ความเป็นจริงของโลกเนี่ยมันคือแบบไหน แต่คุณต้องเป็นคนเลือกนะคะว่าโลกความเป็นจริงของคุณจะเป็นโลกที่อยู่ในโลกอกุศลหรือกุศล โลกกุศลคือโลกแห่งความเบิกบานใจมีความหวังมีแรงบันดาลใจ แต่ว่าโลกนะคะของอกุศลคือนั่งคิดลบค่ะคิดถึงชีวิตที่แย่นึกถึงอะไรที่ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นคนที่สร้างเส้นทางของคุณเนี่ย ให้เป็นในแบบที่คุณกำลังเป็นอยู่ เขาบอกว่าอยากรู้ว่าเป็นเป็นอย่างวันเนี้ยได้ยังไงอ่ะให้ดูเมื่อวานเนี้ย อยากรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงให้ดูวันเนี้ยอยากรู้ว่าโลกของเราวันนี้และพรุ่งนี้จะเป็นยังไงให้ดูวันนี้ค่ะ ว่าคุณคิดอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตคุณพูดอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตคุณทำอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตค่ะ ที่ถามหน่อยค่ะว่าโลกความเป็นจริงของเราคือโลกที่เราจะดีไซน์ยังไงก็ได้คนที่พูดอาจารย์มันเชื่อว่าอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างสิคนนั้นน่ะจะพยายามพูดว่าโลกความเป็นจริงที่เขาอยากให้คุณอยู่คือเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เป็นโลกที่เต็มไปด้วยขวากหนามเป็นโลกเป็นเป็นที่เต็มไปด้วยคนที่โหดร้ายซึ่งเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในโลกความเป็นจริงแบบนั้น เราควรอยู่ในโลกความเป็นจริงของเราค่ะนะคะสองปัจจุบันดีที่สุด วิธีการทำให้ชีวิตก้าวหน้าคุณใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ กับการคิดถึงตัวเองในมุมไหน กับการใช้ชีวิตในมุมไหนอันนี้อาจารย์ว่าสำคัญเลยนะคะคุณใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยกับมุมไหน ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วมีความสุข สดชื่นแจ่มใสมีพลังเป็นคนที่ยอดเยี่ยมใช่ค่ะคุณเลือกถูกแล้ว วันนี้ต้องมีความสุขที่สุดปัจจุบันสำคัญที่สุดทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะคะยิ่งคุณมีความสุขมากขึ้นเท่าไหร่คุณปล่อยวางสบายใจได้คุณค้นหาความสุขได้ตัวเองคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เวลาอาจารย์เปิ้ลเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายใจเจ็บไข้ไม่ป่วยไม่สบายกายนะคะอาจารย์เปิ้ลรู้เลยอย่างเดียวว่าวิธีการที่ทำให้อาจารย์เปิ้ลหลุดพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งทางกายทางใจก็คือความสุข เพราะความสุขเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตวันนี้เป็นวันชีวิตที่ดี เป็นชีวิตที่ผ่านสบายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยคุณกำลังสร้างโลกของคุณคุณกำลังสร้างโลกแบบไหนให้กับตัวเอง ตอนนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลคิดว่าคุณควรจะได้กันคนละล้านนะคะคอมเมนต์ละล้านล้านละคอมเมนต์ค่ะช่วยดีไซน์หน่อยค่ะว่า โลกความเป็นจริงของคุณคือโลกแบบไหน อ่าเขียนเลยค่ะเช่นเป็นโลกที่เราเนี่ยหาเงินเก่ง เป็นโลกที่เงินทองหาง่ายเป็นโลกที่เศรษฐกิจดีเป็นโลกที่เราโชคดีเป็นโลกที่เราเชื่อว่าการคิดพูดทำของเราจะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จ เขียนเลยค่ะเพื่อเป็นการฝึกสมองเพื่อเป็นการป้อนโปรแกรมภาพเหล่านั้นคำศัพท์เหล่านั้นความรู้สึกเหล่านั้นลงไปในจิตใต้สำนึกซ้ำๆเพื่อย้ำเตือนว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆข้อดีของการใช้พลังจิตใต้สำนึกนะคะก็คือเวลาที่เราคิดถึงอะไร มันไม่เกิดขึ้นทันทีเพราะเขาอยากจะให้เราทบทวนก่อนว่า เราอยากได้สิ่งนั้นจริงไหม เราอยากได้ปรากฏการณ์นั้นจริงไหมถ้าเราอยากได้ปรากฏการณ์นั้นจริงอยากได้สิ่งนั้นจริงคุณก็แค่คิดถี่ๆคิดซ้ำๆจนมันเกิดขึ้นพลังงานที่ทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่ได้รู้เคล็ดลับตรงนี้ก็เลยใช้ชีวิตสเปะสปะแล้วก็คิดบวกบ้างคิดลบบ้างที่เลวร้ายก็คือชอบคิดลบกับคนอื่น นะชอบชอบคิดว่าโลกใบนี้มันมันโหดร้ายมันอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งอาจารย์เปิ้ลคิดว่าไม่จริงเราต้องมองโลกมุมใหม่ๆให้กับตัวเองให้เยอะๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้เราทุกคนเนี่ยเริ่มจัดแพ็กเกจชีวิตตัวเองว่าตัวเราอ่ะเป็นยังไง เราต้องการการเปลี่ยนแปลงของตัวเองแค่ไหนและที่สำคัญที่สุดอย่าได้ไปสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเราอาจารย์เปิ้ลรู้เลยช่วงนี้มันมีข่าวดังมาก มันก็มีข่าวดังหลายเรื่องเนาะอาจารย์เปิ้ลสามารถพูดได้เลยว่า อาจารย์เปิ้ลสนใจบ้างไม่สนใจบ้างเพราะอะไรอาจารย์เปิ้ลรู้ว่าความอยากของเราอะ ความอยากของเราถ้าเราสามารถที่จะเอาชนะได้อะนะคะมันก็จะเป็นการเอาชนะขั้นที่หนึ่งเหมือนกันคือเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบเราอยากจริงๆอะนะเราเราแบบเฮ้ยฉันอยากรู้เรื่องเนี้ยฉันอยากสืบข่าวเนี้ย เรายิ่งเพิ่มเรายิ่งแบบ บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปอย่างเงี้ยเราเราเหมือนแบบไปให้อาหารความอยากตัวเองอะค่ะพอเราไปให้อาหารความอยากตัวเองปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นความเคยตัวอาจารย์เปิ้ลบอกว่าเอ้ยอยากรู้ว่ะ อยากรู้ใช่ไหมงั้นเราไม่อยากรู้เออมันเป็นการฝึกอย่างนึงนะคะ อ่าโลกเศรษฐกิจชีวิตดียอดเยี่ยมมากค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะไลฟ์วันนี้นะคะก็จะเป็นไลฟ์สั้นนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลมีภารกิจนะคะที่ต้องไปทำก็อยากจะฝากไว้มุมมองไว้ให้คิดว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่คุณมีไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่คุณสำเร็จไม่ได้คุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่มันสำเร็จคุณเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆที่มันสวยงามที่สุดนะคะแล้วก็สำหรับเดือนนี้นะคะก็ฝากทอล์กโชว์เนี่ยแหละค่ะรวยโค้งสุดท้ายสี่เก้าเก้าเข้าไปฟังมุมมองแล้วก็พัฒนาชีวิตดูนะคะส่วนวันนี้นะคะใครที่ชอบชื่นชอบไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลนะคะอยากให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะทำไลฟ์ดีๆให้ฟังทุกวันเลยนะคะคุณสามารถสนับสนุนนะคะกองทุนสื่อของบ้านสายสวรรค์ได้นะคะที่เบอร์บัญชีแบงก์กรุงเทพค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดค่ะศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เจ็ด แปดนะคะปทิตตา วิเศษบุปผากุลนะคะแบงก์กรุงเทพค่ะนะสนับสนุนสื่อและสิ่งพิมพ์บ้านสายสวรรค์นั่นเองนะคะก็ขอบคุณการติดตามขอบคุณการแบ่งปันนะคะแล้วก็ฝากคลิปสั้นตัวหนึ่งนะอาจารย์เปิ้ลว่าดีมากเลยแต่ไม่ค่อยมีคนแชร์ทายซิอะไร เอออาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลทำคลิปสั้นนะคะที่มันเป็นกล่องสีม่วงชื่อว่า วิธีการจัดการตัวจี๊ดในองค์กร แต่จริงๆแล้วตัวจี๊ดน่ะอาจารย์เปิ้ลว่ามีทุกที่ ในครอบครัวเรามันจะมีตัวจี๊ดอยู่ในที่ทำงานจะมีตัวจี๊ด ในพื้นที่ที่เราไปในหมู่บ้านเราจะมีตัวแสบนะที่คอยวุ่นวายคอยนินทาเราคอยจับผิดเราอาจารย์เปิ้ลมีวิธีการจัดการกับสามเทคนิคสุดสุดทึ่งนะคะยังไงลองไปแชร์ดูนะอาจารย์เปิ้ลว่าถ้าได้แชร์ไปในกลุ่มที่คนทำงานที่เขาจะต้องเจอคนลักษณะนี้จะเกิดประโยชน์มากเลยค่ะแต่ยอดไม่ค่อยขึ้นเลยคนชอบฟังเรื่องความรักมากกว่าคนชอบฟังเรื่องเงินมากกว่านะก็ไม่ว่ากันนะคะชอบอะไรก็แชร์นะนะคะไหนแค่แชร์ให้อาจารย์เปิ้ลแล้วบ้างคะ อ่าใครฟังแล้วบ้างว่าสามเทคนิคสุดทึ่งนะคะการจัดการกับตัวจี๊ดองค์กร อาจารย์เปิ้ลใช้อันนี้เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลว่าในองค์กรเรามันต้องมีตัวจี๊ดนะคะตัวจี๊ดสักตัวหนึ่งที่มันแบบแหมกำลังจะมีความสุขเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความทุกข์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการจัดการค่ะอาจารย์เปิ้ลใช้แล้วได้ผลดีนะคะแล้วก็ขอบคุณฟีเจอร์ดาวค่ะนะคะขอบคุณการสนับสนุนนะคะบ้านแสงสวรรค์ในการส่งค่ากาแฟมาแล้วก็ยังไงเจอกันนะคะในกลุ่มปิดนะคะในทอล์กโชว์ โค้งสุดท้ายนะคะของเรารวยโค้งสุดท้ายสี่เก้าเก้าทักมาที่ inbox เลยนะคะแล้วก็โลกของเราคือโลกแห่งการขายคนไหนที่อยู่ในคอร์สขายแล้วไปฟังนะคะอาจารย์เปิ้ลชอบมากเลยเรื่องตอนผูกขาดตลาดบนมันมันมีข้อความที่ดีมากแชร์แล้วค่ะดีมากใช่ไหมคะฟังได้ฟังไหม ไหนใครได้ฟังเรื่องตัวจี๊ดในองค์กรมั่ง มันดีจริงๆนะ เรื่องตัวจี๊ดในองค์กรน่ะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลว่าคนในที่ทำงานน่ะมีทุกที่ ถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้แล้วปรับพลังได้นี่คือดีเลยนะคะแล้วก็น่าจะทำให้การทำงานนี้มีความสุขขึ้นการใช้ชีวิตมีความสุขขึ้นค่ะเอาละค่ะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็มาทักทายให้หายคิดถึงนะคะส่วนใครที่อยากจะมีมุมมองที่ดีนะคะอาจารย์เปิ้ลมีหนังสืออ่าหนังสือเรื่องของพลังคำพูดนะคะอาจารย์เปิ้ลมีหนังสือในเครือบ้านสวรรค์ชื่อว่าพลังสิริมงคลออกฤทธิ์ทางใจให้คุณมีมี มีชัยเหนือเมฆนะคะสองเล่มนี้หกร้อยค่ะได้ลายเซ็นของผู้เขียนด้วยนะคะถ้าใครเอาเล่มเดียวก็เล่มละสามร้อยค่ะ ฟังแล้วไหนดูซิ <laughs> ฟังแล้วโดนมากใช่ไหมมีไหมคะตัวจี๊ดองค์กร ไหนล่ะอาจารย์เปิ้ลไม่เห็นคอมเมนต์เลย ขอดูคอมเมนต์ไปหนึ่งขอบคุณการแชร์นะคะ อืมมันไม่มันไม่ขึ้น real time เนาะ ฟังแล้วโดนมากอันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่า คือ คนพวกนี้เป็นคนที่มีปัญหา อาจารย์เปิ้ลจัดหมวด อาจจะต่อไปนี้อาจารย์ไม่จะทำคลิปนะ คือถ้าเป็นคลิปการเงินอาจารย์ไม่จะทำกล่องดำถ้าคลิปความรักอาจารย์ไม่จะทำกล่องชมพูถ้าคลิปการอ่านคนหรือว่าจิตวิทยาการอ่านคนอาจารย์ก็จะทำกล่องสีม่วง อาจารย์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าใน YouTube เนี่ยก็คือกล่องอะไรก็ได้ เพราะว่า YouTube มันเป็นแนวนอนไงอาจารย์อาจารย์เปิ้ลใช้ สิบหกต่อเก้า ทำเป็นกล่องแนวนอนแต่ว่าถ้ากล่องใน YouTube ไอ้กล่องกล่องในใน Facebook กล่องใน TikTok นะคะแล้วก็กล่องใน ไอ จี อาจารย์เปิ้ลใช้กล่องสี่ต่อสามก็คือกล่องเป็นแนวตั้งจะได้ดูง่ายๆนะยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะเป็นบุญมันกุศลเนาะอ่าจำไว้นะคะเราทุกคนนะคะเกิดมาในโลกใบนี้เราเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขเราเกิดมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จเราเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของเรานั้นเราจะต้องเป็นคนเลือกไม่ใช่ให้คนอื่นเป็นคนเลือกแล้วก็ความสุข ของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคนอื่นทำให้เรานะคะแต่ว่าเราต้องเป็นคนเลือกที่จะทำให้ตัวเองนั่นเองนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะโอเคขอบคุณการแชร์นะคะขอบคุณการแบ่งปันค่ะขอบคุณการแชร์ขอบคุณการส่งฟีเจอร์ดาวขอบคุณการส่งค่าขนมมาให้อาจารย์เปิ้ลผ่านบัญชีแบงก์กรุงเทพนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจในการเข้า ทอล์กโชว์นะคะสองหนึ่งสองสองนะคะที่เกิดขึ้นในปีนี้อาจารย์เปิ้ลจะตั้งใจทำนะคะใครยังไม่ลงทะเบียนเชิญเลยค่ะที่หลังไมค์นะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลลาไปก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะไลฟ์สั้นนะคะวันนี้บ๊ายบาย รักค่ะ ส่งรักส่งกอดมีความสุขทุกคนนะอย่าลืมนะคะว่าเราเกิดมาเพื่อมีความสุขเนาะเงินเข้าชีวิตดีค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องค่ะเราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่องนะคะ